พาทำแปลงปลูกผักอีกแล้วค่ะ ทำที่ปลูกผักใหม่อีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โน่นก็เป็นป่าบวบค่ะ นี่ก็ให้น้ำใหม่อีกแล้วค่ะ ให้น้ำฝั่งโน้น ให้น้ำฝั่งโน้นให้น้ำกำลังจะให้น้ำชะอมจ้ะ เนี่ย แล้วก็ต้นเนี้ย มันแล่หมดเลย แล่กระทั่งดอก พอดอกมันบานแล้วก็ยังจะแล่อีกอะ เออ ก้านมันแล่หมดเลย ไม่รู้ว่ามันมายังไง ก้านเกิ้นแล่หมด พันแล่ แต่ว่าลูกมันไม่แล่ ไม่เห็นแล่ เลย แล่หมดต้นเลย เออ เนี่ยมีลูกแล้ว นั่นมีลูกแล้ว มันมีลูกกี่ต้นนะดูดิ เนี่ยมะละกอนี่ประมาณ6 เดือนแล้วนะเนี่ย โอ้ยอีต้นนี้นี่ โอ้ยเห็นทางประเทศนอกเนาะ ดู YouTube อะประเทศนอกอะเขามาเด็ดเด็ดแล้วก็เขาไปผัดกินกับข้าวเฉยเลย อ้าวลูกมันกินได้เนาะ ลูกมันกินได้ ดอกมันก็ต้องกินได้ เออไม่ต้องแปลก แต่เราไม่เคยกินกันเฉยๆเนาะพ่อแม่ไม่พากินอะ เนี่ยจ้ะ บวบเนี่ย ซื้อเข้ามาปลูก ซื้อเป็นซองมาปลูก จะดก ดกดีค่ะ เนี่ย เนี่ยเขาไม่ได้หลงงาม แต่เขามีลูกดกดี เนี่ย ตาเขาเก็บไปมั่งละมันเพราะว่าลูกมันโตเก็บไว้เช้า เนี่ยดูดิเนี่ยดกเนี่ยลูกเกินเนี่ยลูกมันทั้งนั้นเลยถ้าเอาพันธุ์ไว้ซ้ำอะนะไม่ดก ไม่ดกเลย ถ้าเอาพันธุ์ไว้ซ้ำอะงามเฉยๆงามแต่ไม่ดกนี่ดกนะอองต้องเอ็งเต็งห้อยออนต้นเอ็นเต้นเลย เออแปลกจริง พอแล้ว เนี่ย เขามีของเขาอยู่ทั่วเนี่ย กลับบ้านแล้วกลับบ้านดีกว่า ตาเขาจะดึงน้ำใส่ผักนี่แหละแปลงผักที่ทำเสร็จเนี่ย ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ตะขอต้นนี้ก็ดกเนี่ยขายไป10 กิโลแล้ว อีต้นเนี่ย ดกมีตะก็ เตี้ยๆต่ำๆเลย ก็ปลูกไว้อีกกะเพรา เนี่ย ปลูกไว้เป็นแถวไปนู่นเนี่ย ไว้ริมๆเนี่ย มันอยู่ในแปลงผักแล้วออกมา ไว้ริม บรรยากาศเย็นๆข้างบ้านค่ะป่าชะอมข้างบ้านนะคะ ให้ดูบรรยากาศเย็นๆ นู่นป้าใส่ลม ดาหญ้าแขกแขกแขกอยู่ ร้อนข้างบ้านร้อนแล้วแหละ นั่งอยู่ข้างบ้านเนี่ยร้อนจัง ร้อนอ้าววันนี้ เอาเลย โอ้ มันงอลูกนี้งอเลยเอาเลย ต้มกินดีกว่า ใส่กระแป้งใส่กระแป้ง มาเก็บชะอมป่านี้กันอีกแล้วจ้ะ ยอดสวยมากกำลังสะพรั่งเลยเต็มหมด เต็มไร่เลยจ้ะ โอ้ จะว่าหน้านี้ไม่ออกนะออกดีก็ออกดีทุกหน้าออกตลอดเลยจ้ะ ออกสะพรั่งเลย ดอกผักก็เหลืองเต็มเลย ผักก็เหลืองเต็ม ดูตาตัดหญ้าจ้ะเมื่อเช้านี้เก็บยอดมัน ยอดชะอม พอเก็บยอดออกหมดก็ตัดหญ้าอีกแล้วจ้า ดูตาตัดหญ้าตัดหญ้าอีกแล้วจ้ะ เมื่อเช้านี้เก็บ พอเก็บ ยอดออกก็ตัด หญ้าแล้วจ้า ดอกชมจันทร์จ้า เย็นมาก็บานจะพรั่งเลยจ้ะ เย็นมาก็ชมจันทร์แล้วจ้ะ เย็นมาก็ชมจันทร์สมชื่อกระดอกชมจันทร์เลยเนาะ สมชื่อเลย เย็นมาบานจะพัง เก็บไม่หมดค่ะ มันหลง มันหลงก็นึกว่าจะเก็บหมดมันก็ไม่หมด <laughs> ก็อย่างนี้นะหลงอยู่ทุกวันก็ดีแล้วหลงเราก็ได้เอาไว้ทำพันธุ์อีกทีเนาะ จ้ะนี่ค่ะ ดอกชมจันทร์ สวยจริงๆเย็นมาค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเด็ดนะหนู
เดี๋ยวจะพามาดูผักค่ะ มะเขือออกดอกขาวเลย โอ้พี่อ๋อน หนอนตัวยังใหญ่เลยนู่นน่ะใหญ่จริงๆน่ากลัวไม่เอาไม่ดู พอแล้ว เดี๋ยวมาดูฟักทองพามาดูฟักทองก่อน ฟักทอง คือ โอ้ฟักทองออกดอกเหลืองเต็มเลย จะเด็ดยอดไม่ให้เด็ดอีก คนก็ เด็ดยอดขายสักหน่อยเถอะ เนี่ย ฟักทอง เหลืองเต็มเลย แต่ยอดมันน้อย แต่ว่าถ้าเราเด็ดแล้วมันจะแตกดีนะพี่ออน ถ้าเราไม่เด็ดมันไม่แตก เนี่ยจ้ะ ที่ทำสาวแต่งสาว ได้ นี่คงจะได้เป็นเดือนแล้วเนาะ ได้แล้วล่ะค่ะเป็นเดือนแล้วค่ะ กำลังจะออกยอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังจะออกยอด แตกดีจังเดี๋ยวจะได้มาเก็บอีกเนี่ย เก็บไปครั้งนึงแล้วค่ะในครั้งที่สอง ถ้าครั้งที่สามแล้วก็จะดีแล้วค่ะ แต่เขียวชอุ่มเลย ครั้งนี้ทีนี้ก็จะได้เก็บ พอดีเลยค่ะหน้าแล้งนี่ หน้าแล้งนี่ พอดีเลยรับหน้าแล้ง เนี่ยผักเราจะได้รับหน้าแล้งพอดีเลย อีป่าเนี่ยข้างบ้านเนี่ยเนาะ ป่าข้างบ้านเนี่ยค่ะ กำลังจะพลั่งอีกแล้ว เป็นปลุ่มสวยอีกแล้วนะคะเนี่ย